ถ่ายรูปเนี้ยเนี่ยเยอะถ่ายวิดีโอ
นี่ จะบอกว่า
เออสัมภาษณ์มาเลย
แม่เปิ้ลเนี่ยสวยสูงแล้วก็นี่ก็ลูกก็ได้แม่มาซ้อม
แต่หน้าตามเลยแม่
อ่ะเหรอแสดงว่าหน้าได้พ่อ
ใช่ค่ะ
โอ้ เด็กก็ได้อยู่ความสูงเนี่ยได้ปีปีว่าต้องนี่สวยเต้นะ
จริงค่ะ
หุ่นดีแน่จริงค่ะเนี่ยแม่แม่แม่อีแม่ของน้องเป็นเป็นใกล้ เออ อ๋อน้องมาเหตุการณ์ที่นี่เป็นแบบเฮ็ดร้านกาแฟ
จะเป็นพนักงานร้านกาแฟแรกๆนี่เปิ้นสิเอาอู้ตีเฮ็ดเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์อย่างอีแม่แล้วก็
อ๋อเออ
อันหยังป้อเล้งเขาสมาเฮ็ดมาเป็นพนักงานร้านกาแฟได้เพราะว่ามีมีหญิงแล้วเปิ้นก็เอามาเฮ็ดแล้วก็แปลเป็นเพราะว่ามันเขามาซื้อเนี่ยก็แปลเป็นเอ่อแปลเป็นภาษามานแล้วก็ภาษาจีนเนี่ย
อ๋อ ไปเป็นภาษาปัน อ๋อภาษาจีนก็ได้โอ้นี่คุยได้เลยเนี่ย
ค่ะได้ค่ะ
มาก
จีน เจอการทักทายภาษาจีนมาเถอะ
你好
你好你好ไม่สุขค่ะ
很高兴见到你小美女
เออใช่ตอนนี้
อ๋อ ฉันชื่อเต้านี เนี่ยฉันพอได้ไหมสำเนียง คนต่อคิวกำลังจะเดินไปเราขวางทางเขาอ๋อก็ดูตรงนี้ก็ได้นี่กระจกนั่นน่ะ
เจ้า
ไปเราไปกินกาแฟหรือว่าไปไหนกันกินน้ำ
อันนั้นเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืมน้องเขาขายร้านกาแฟโล
มะพร้าวเลย
เจ้าว่ากินอะไรค่ะ
โปกาก็โปกาก็โปปกติห้าสิบบาทก็โปเฮากาก็ร้อยหนึ่งอ่ะ
สามสิบเอ้า
อันนั้นเพิ่ม
เอ้า
เมื่อ
ราคา
ก็
เมื่อเมื่อ
ไปแล้ว
อันนั้นใช่ไหมนี่กำลังจะพูดว่าสามสิบพอดีเลย
พวกข้าตอบกันว่าข้าผิดกันเนี่ยนะข้ากลมตั้มอะไร
เอาเหรอ
ข้าตอบเขา
อันนี้มันเป็นมุก
เอาแล้วพี่จะไปไหนนั่น
อันนี้เป็นอย่างนี้
อันนี้คือกล้องส่องอันตีระยะทางไกลเหรอว่าส่องเมืองตะคะเล็กก็ไรส่องเมืองไทยก็ไร
อ๋อ สองให้ถือมา
ก็หยอดเหรียญเหรียญซิป
เอาเหรอ
ต้องหยอดหยอดเหรียญด้วย
เรียนสิบบาทก่อนเนาะ
หยอดเหรียญ
ถ้าไม่หยอดแล้วคือเราไม่เห็นใช่ไหม
ส่องอะไรนะส่องส่องทางไกลแต่ถ้าส่องคนใน
ไม่ไม่เห็นเลย
นี่คุณหนูยอดเออ
ใจดวงไม่ได้หรอก
อันแน
อุ้ย่
เอ้ยอะไรเนี่ย
สองได้เนาะคนในใจอ่ะ
สิบบาทยี่สิบบาทก็เล่น
เอาพี่จะส่องใช่ไหมนี่
น่าจะสองหาคนในใจมี
อันแน่
ภาษาเออเนี่ย
เอาหาดูใส่ใส่ตรงนี้เหรอ
สิบบาท มีไหม
ใส่อ่ะ
อ๋องั้นก็พี่ส่องเลย
对对
มันตัวอะไรประมาณสามสิบสามนาทีเหรอ
อ๋อถามว่าสามวินาทีเนี่ยว่ะตกใจ
สามนาทีได้อยู่ โอ้
สามนาทีเหรอ
สามนาที
เดี๋ยวว่า
ตัวเดี๋ยวก็มันติออกมาค่ะไป
สามสามนาที
อ่ากัน
แล้วกัน
อ๋ออ๋อ มันตีมันตียังไงอยู่
มันอยู่ที่จุดไหนของตะกี้เล็กไหนเนาะ
อันนี้นี่
อ๋อ对对
โอ
อันนี้ปรับ้คือมันระยะ
แล้วเราดูแบบนี้ไม่สวยกว่าเหรอ
ก็ใครคือมันก็ก็ใครเต้ยจำๆหน่อยก็โหลดไล่มาสอง
อ๋อจริงๆเราดูแบบนี้มัน
อันนี้เป็นเอาเอาลงตั้งแต่อีมา
โอเคได้ได้ได้
หันว่าพี่
หาเนอะ
อันนี้มันเป็นเล็กของ
อ๋อ对对
แต่เท่ากับตุ้ยตึกอะแบบตึกเล็กๆนะ
อ๋ออ๋ออ๋อหันหัน
หันหัน
หันถนนก็มา
ก็มาหันก็มาหันเป็นพิษกันไว้แล้วสุดท้ายหันเป็น
หันไปเดียวกันเลย
หันเป็นเช่งกันนะ โหหันหน้าต่างเปิ้นกับท้องหน้าต่างเปิ้นนี่ซ้ำหู้
ไปอยู่แถวต้นในเรียบร้อยแล้ว
เออ
พี่ไปพี่ไปดูกระจกเขาทำไมอ่ะ
กินนะ
เออหัน
กินได้ไหม
หันเส้นตั้งกลมหัน
พี่
โคสุด
ในในในห้องสองตัว
พี่ไปดูแต่กระจกตึกคนเขาอ่ะ
เออ มาสองได้นะ เออกันย่าต้องจนได้แกโอ้ลูกกว่าที่ไหนใจลูกกว่าที่ไหนคนยัง
ในตึก ในตึก
ลูกกะ
เส้นตั้ง
ยกได้สองสอง
ที่แล้ว
เส้นเออที่แนวที่แนวเส้นตั้ง
อันนี้ก็หันสลองบนเนี่ยนะไง
เฮ้ยนี่ อ๋อสลองก็สองใจตั้งก่อนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเต้ยพี่นันเต้
对ใช้แล้วด้วย
นั่งหนุ่มเต้สามนาทีแกเนี่ยก็มันติหมดแล้ว
นี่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 
สองนาทีแล้ว
หันยัง
ตื่นเต้นตื่นตากับไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวกล้อง
สองกล้องทางไกลค่ะ
สองกล้องทางไกลนะคะ
千里眼可以说是千里眼，
เนี่ยค่ะ
千里眼望远镜。
อ๋อ
นี่อันนี้เป็นตึก
ไม่ฉันจะได้ตอบว่าไงเนี่ยเออ
千里眼คือ
<laughs> ดูทุกคนตื่น
ตาในกาเพียวดี
ต้องต้องสองนะ
หนึ่งเหงรัก
อ๋อ
พันในตาหนึ่งเหงรัก
หนึ่งเหงรักนะ
อ๋อมันมันจากที่นู่นเออเราเรามองแบบนี้ก็ชัดอยู่สายตาเรายังไม่สั้น
เนาะ
นี่นี่ไงเราไปเห็นแต่ตึกเขาอะดูสิ
อย่าไปส่องที่นั่นน่ะ
ตึกแล้วเปิดผ้าม่านมานี่จ้าเอ๋เลยนะ
อืม
หมดเวลาหรือยัง
ยังเลยค่ะ
ยังยัง
อีกสองนาทีเลยเหรอ
เหลืออีกสัก
ไปไหนเต้ไปไหนเต้
เอาแบ่งกันดู
มามามา
อืมแบ่งกัน
อุ้ยสิบบาทก็คือแบ่งกันดูได้แบบอันนี้เลย
ได้ค่ะ
พี่นานเอาดีๆนะเดี๋ยวระวังไปเจอ
นี่นี่นี่
ไปเจอคนในใจ
เอ
เออ ที่แรกอะมันมีสองกล้อง
อ ไม่เขามีแล้วคนข้างๆเขาเนี่ย
นี
ต้องอันนี้
่
คนอะไรอ่ะ
อันนี้คือคนคนสุดที่รักไงคนในใจอย่างอย่างที่อย่างที่มองสุด
เออเอายังไม่
ยังหนุ่มเต้เหรอ
มองมอง ให้ชื่นยังให้สุดชื่นใจ
อ๋อ เออจะชื่นใจ
ว่า
เฮ้ยตลกอ่ะ
แรกๆมันมีสองกล้องค่ะอีกกล้อง
ไปหมดไปหมดหนึ่ง
อีกหนึ่ง
หนึ่งอยู่
นาที
นาทีอีกหนึ่ง
ฝั่งนู้นค่ะ
หนึ่งนาที
นาที
สองตัวอย่างเขาขึ้นน้ำในกันเขาไปตรงใจเสีย
หันมา
เออหันว่า
ก็มาเองก็โคเปิ้นมังน่ะ
ส่องดีๆเนอะ ไปดูอันเนี่ย เดี๋ยวเจออะไรนะกางเกงบางอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอแบบส่องถึงเห็นสีอะไรเลยนะ
เออระวังเด้อฝั่งที่อยู่ที่ขี้เหล็กเนี่ย
ด้วยที่ที่คูนั่นด้วยสองหัน
งั้นน้องแป้งขอส่งข่าวถึงฝั่งนู้นก่อนอ่ะส่งข่าวถึงก้นตั้งปุ่น
ฮะที่เดียวกันนะฮะ อ๋อ
เออ เป็นว่าจืดเนี่ยห้องเพลงต่อ
ไล่เข้าว่าคนตั้งพุนใจถึง
ว่าก้น ตั้งปุ่นจือถึง ยานหึง
ยันหึงก็อำจางลืมว่า ถึงหมอกอนกี่เขากัด
ขิงว่าก้น กี่เขากัดหนึ่งขึ้นใจถึงนานา
หนึ่งเขียนใจถึงนานา
กว่า
กว่าเลอก็คุกจะเลอเข้าส่งเขามาให้ใจไหลหัวใ
ส่งข่าวมา ให้
นักร้องนักร้อง
น
นักร้องพี่เขาเป็นนักร้องพี่ไปถ่าย เอ็ม วี เพลงเขามาวันนี้เลยเอาเมื่อวาน
เฮ้ยนี่
โอ้
ใช่ใช่อันนี้ตะกล้อง
พันตาตัวเก่า
อันนี้เป็นนักร้องแล้วก็ทีมงานทุกคนเลย เอ้า ส่งข่าวถึงนักปุญเยาฮะนี่
เย่าเอาป่วนกันทั้งอ้อมอย่างนั้น
เอ้าเหรอ
เดี๋ยวตั้งที่
สวยมาก แต่ตอนนี้ถ้ามาจอดตรงนี้นานนี่ฮะจะได้กินกาแฟกันไหม
นี่กาแฟอยู่ในนี่ร้านเพิ่น
เข้ากับสั่งแล้ว
ร้านเพิ่นไม่ใช่เยอะ
ไป
เขาก็สั่งแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าห้ามเหรออะไรตรงนั้นนะ ห้ามอีกแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมได้ เอฟ ซี แล้วพี่เราต้องไปไหนเราต้องโชว์เสียงก่อน
ได้กดติดตามไหม
เอาเดี๋ยวว่า
อ่า
นี่
ถ้าไม่ได้กดกดด้วยนะเนาะ
แต่พี่แป้งนี่กดนานแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วพวกเราส่องหมดเวลาแล้วเหรอ
หมดแล้วเขา
สิบนาที
ใส่กันมาว่า
เขาไม่ให้ให้เห็น
ไม่สิบบาท
เขาเขามีความสุขกันมากเลยนี่หว่า
ใช่ดูดิ
เลยอันนี้ได้มือมือมือห้องกับขี่
เปียวได้เปียวว่า เอออันนั้นอะไรเนี่ยอ๋อมีมีมีอยู่โย
อันนะ อ่า
เปียวเต้นเนาะ
ไปมากินข้าว
ไป
กาแฟกัน
ปล่อยข้ามขี่ไว้ก่อนดีก็บัวห้อมห้อมดูเนี่ยปล่อย
ไปกินกาแฟ
ทางเข้าฝั่งนี้
ก้ามห้องนั่นน่ะเนาะ
ทางเข้าฝั่งนี้
ไปน้องแป้งนะคะ
ที่บอกว่าแก้วอะไรนะหนึ่งร้อยบาท โอ้โหสวยมากร้านกาแฟ
ก็คือตกแต่งแบบว่า
อันนี้ของทางวัดนะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นร้านของวัดก็ทำเป็นร้านของแบบว่าปกตินี่อยู่ตั้งเหนือค่ะมันเป็นร้านคาเฟ่
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นร้านคาเฟ่เหมือนกันค่ะ พนักงานหนุ่มน้อย
พนักงานหนุ่มหล่อเลยเหรอขอชิมก่อน
หนุ่มเมืองอิงนะเนี่ย หนุ่มเมืองอิงหนุ่มเมืองอิง
หนุ่มเมืองอิงเหรอ
ใช่
เดี๋ยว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 มาแล้วเข้ามาในร้านกาแฟแล้วพี่เราสั่งกัน
สั่ง
สั่งอะไรดี
สั่งกาแฟนั่งกาแฟสั่งกาแฟ
อันดีที่ในร้านคิดว่ามันอร่อยที่สุด
<laughs> กาแฟสั่งกาแฟ
อันคิดว่าเนี่ยอร่อยที่สุด
พี่ย้อนเป็นกาแฟกันนะ
อ่าเหรอ
ถ้าได้อันที่คิดว่าที่อร่อยที่สุดเนี่ยนะ
คิดว่าอร่อยที่สุดในร้านกาแฟก็คืออะไร
เอ่ อ น้ำใจเขาเลยลองลองยิ้มสุดเลยเขา
อันนี้คุณรอยยิ้มรอยยิ้มที่สดใส
เป็นโคนใหญ่แล้วก็ใส่น้ำตาลให้เยอะๆ
เอา มา แล้วที่เป็นแก้วเล็กๆนั่นคืออะไรอ๋อ
อันเหมือนกันเนี่ย
อันที่เปิ้ลเอาเมื่อกันเนี่ย
อ๋อเอสเปรสโซ่ครับ
เอสเปรสโซ่แก้วเล็กอย่างเงี้ยเหรอ
เอสเปรสโซ่เนาะอ๋อผมค่ะอ๋อ
มันร้อน มันร้อนกับเย็นครับ
มันร้อน
ผมอ๋อ
อ๋อ
มันกาแฟ รสชาติเข้มข้นอ๋อ
เอากาแฟอย่างเดียว
มันกาแฟ มันเป็นกาแฟสดๆเลยขม
อ๋อ
เอสเปรสโซ่เนี่ยมันดีเป็น มันดีเป็นกาในกาแฟเนี่ยมันดีเป็นตัวตัวเงามันเฮก็ตั้งอยู่ในลูกปีนังเขียวมา
ประธานก็เขาเอาเอสเปรสโซ่เลยเนาะ
ค่ะเอาเอสเปรสโซ่เย็น เอสเปรสโซ่
ค่ะ เอสเปรสโซ่นะ
เข้มข้นอืม
เพราะนั้นก็ตาเขาแต่เลยเปิดไว้เอ้ยเนี่ย
ผมเนอะ
อืม
แก้วเล็กเนอะ
เอาสอง
อ่
พี่เอา
ขาอ่อ
า
เย็นเหรอ
นเย็นขาอ่อนเย็น
เอาเอา
ค่ะก่อนเย็น
อเมริกาโน่
มันมีเจียว
อืม
นั่งนมเธอเอาอะไร
อเมริกาโน่นะ
เอียง
จืด
นี่ไงเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ของการได้ต้องซื้อผสมน้ำผึ้งค่ะ
อันเย็น
ดมดินเหรอ
เอาอันไหน
ของคาใส่นิดเดียว อ่า
พี่ปีนานเอาอะไรเอ่ย
อืม
จะกินไอติมไหม
อะไรไอหอมน้ำผึ้ง
ก็ชาเขียวก็แล้ว
เอาเอาชาเขียวอ่ะ
พอเขาเมื่อกันนี่จะได้คิดถึงร้านนี้นะ
ต้องฝากรอยยิ้มมาเยอะๆนะคะเออ
พวกเป็นสั่งกาแฟในเป็นหลุมมีวิธีมัน
โอเค
บัวถุงหิ้วฟรีไปไหนนะ
คาปูชิโน่ หวานน้อย
อ่า
อ่า อย่างก็กำกำสองมาติ
เอสเปรสโซ่
กาแฟแล้วก็ชา
เอสเปรสโซ่เนี่ยเป็นธรรมชาติ
หวานน้ำตาลน้ำ กำกำปิดลืมอ่ะปีปีของที่ตอบว่าปีมีปีนั้นในกล้องกัน
พี่นาย
อ๋อเหรอ
นี่ก็
กาแฟเนาะ
คาปูชิโน่ เริ่มหนึ่งมันน้อยที่นี่ข้างในวะ
สิบโมงอีกแล้ว
สิบโมงครึ่งได้อยู่
ที่ในวะ
พูดว่าอะไรนะ
โอ้
ลงบินออกเพราะว่ามีคนติดเร่งไหนเลยอู้เขาลงบินไว้เย้าไหนคะเนาะ
อ๋อมีคนเลี้ยงไว้
มีคนติดเร่งตีเขาเลยอู้เขาลงบินไว้เอาก่อนเงินนี่ตีเขาอยู่ตีจ่ายเลยอันก็ตีจ่ายแบบตีเขานี่มีไว้เอาค่ะ
อ๋อเหรอ
ที่ไหนเลยลงบินไว้ค่ะ
คือมาใครหันเป็นใครไรคะ
เอ้ยตื่นเต้นแล้วใครอ่ะ
กำ กลางกลางมันเป็นมีเซอร์ไพรส์กันนะ
เนาะตื่นเต้นเลยอ่ะ เพราะนั้นเกียวเนี่ยก็เขาไดีเอาปลามือ เกียวเนี่ยเขาไดีเอาปลามือ
อุ้ย
ก็ถ้าเป็นผ้าเขาหรือว่าผ้าอันมาจากเจียงตุงหรือว่าผ้าอันยังไงเป็นผ้าปีเขาน้อยที่ไหนก็
อ๋อ
ก็มาแอวที่ไหนก็อู้เขาก็ตีลงบินว่าตั้งวัด ตีจ่ายเงินแบ่งที่ไหน
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเป็นอ๋อ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีตลอดนะแต่ว่ามันจะมีเป็นบางช่วง
จะไหนได้ เขาเขามาต้มดาวรุ่งเลย
ใช่ค่ะมีบางช่วงค่ะ
อ๋อ มีตังจังหวะบังเอิญ
ใช่ค่ะ
เราต้องมากับโชค
ขอขอบคุณอย่างยิ่งมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอาถ่ายฉันหน่อยฉันขอบคุณหน่อย
เอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฝั่งนู้นนี่มา
ขอบคุณในกล้องได้ไงก็ได้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถืออันนี้ไว้ก่อนค่ะเพราะเดี๋ยวนำเอ่อไดเอาก็อู้เขาตีเอ่อสัญญาณจะออก
เอ้ย กดกิ่งตรงนี้นะ อ๋อสัญญาณฉันคิดว่าพี่เขาให้อันนี้มาเมื่อกี้แบตสำรองติงติงติงกำลังจะมาให้พี่
เออเขาก็ตังมาเป็นเท่านั้น
ก็คิดว่าจะให้พี่แบตหมดแล้วอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากๆครับ
เขาที่ไหนนั่งที่ไหนไหน
อ๋อเขาก็นั่งสวยๆใหญ่ๆเลยนั่งข้างนอกก็ได้นี่วิวสวย
ข้างในเย็นอยู่เอาว่าเย็นนะ
นี่ก็ได้ นี่ก็ได้โอ้ทีนี้ก็เย็นเนอะมามาร้อน อุ้ยดีใจมากเลยแอบมีเซอร์ไพรส์ใครเลี้ยงอ่ะอยากเห็นหน้าแล้ว
มืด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  นั่น
เนาะ
อืม
แล้วก็ รุ่นนี้เราสั่งเยอะๆหน่อย <laughs> แต่ว่ากาแฟก็คือกินหลายแก้วไม่ได้นะครับแกงแกงหยองมา
เนี่ย
ติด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 แล้ว เราต้องกดสิเราไม่ต้องกดแล้วเหรอ
ต้องปวดย่อ
เออเข้ากลาง
อ๋อเออว่าเรารู้แล้วเราต้องไปเอา ไปเราต้องไปเป็นแถวด้วยนะ
โอนได้วะ
โอ้ยเป็นสินค้าทาง นี่คือแบบน่ากินมากโอ้มาเป็นแบบนี้เลยนะ เอ้
อันนี้เป็นคาปูร้อนค่ะ
ย
ขอบคุณครับ
ของเธอของเราจะเหมือนกันนะพี่
อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่อ๋อเอส
อันนี้ย่อ
อ๋อค่ะ
เปรสโซ่ใส่น้ำผึ้ง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นชาเขียวอันนี้เป็นอเมริกาโน่
อืม น้องใส่รอยยิ้มไปไหมขอถามกันนี่น่ารักมากเนาะ พอเราเอาไปแล้วหิ้ว น่ารักอ่ะ
อเมริกัน อเมริกาโน่
ฮะ แล้วก็เราก็จะนั่งกิน รับลมชมวิวไปตรงนี้แล้วก็มองดูแบบว่าคนเขาเดินเป็นยังไงเมื่อกี้น้องแป้งเดินเขาก็คือน่าจะนั่งตรงนี้แล้วก็หัวเราะกันแหละ
อเมริกาโน่เป็นไงไหม อันนี้โย
เอออันนี้อ่ะอันนี้
อันนั้นคืออะไรอเมริกาโน่อเมริกาโน่นี่สุดแล้วนะขมปี๊ดเลยนะ
นั่นมันฟองสีมัน
มัน
เนี่ย เพื่อน
ฮะ
สดชื่นแค่ลืมเพื่อนน่ะ
<laughs> สดชื่นแล้วก็ลืมเฮิน
เออ
มาชิมด้วยกันนะ
กำปอเขาปอกับปุ๊บไหนคือคือกลุ่มเขาก็อยู่ที่ในนากองนั่น
อืม
โอ้โหอร่อยมากไปสแกนได้สแกนคืออะไรอ่ะ
มันโหลดอะไรที่แทงคิดกันเยอะ อ๋อ
นี่ตรงขดก็คือจะเป็นสกายวอล์กเลยนะ เอาคุณนายโทรมาคนไหนกลัว ไหน
บ่เล่นลากเอานี่นอน
ไหน เอาเหรอ
ในหน้า
ไหน
บางคนเล่นลากเอา
เอาเหรออ๋อ <laughs> ก็มีอยู่นะคนที่กลัวก็ไม่ใช่แค่น้องแป้งคนเดียวนะจะบอกให้
เออไม่แน่นอนมันเข้ากัน
เห็นสภาพตัวเองนุ่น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  ลมก็ไม่เอาแล้ว ลมก็ไม่กลางแล้วจ้า อ๋อแต่ว่าอันเดินอันเนี้ยใครก็กล้าเดินอยู่เพราะว่าอันมันเป็นเล็กแค่นอ คนเริ่มเยอะแล้วเนี่ย สวยมากฮังลีเต้ปิดใจนะอโลฮังลีปิดใจ แข่งเขาแบบละลายช้ามากไปเราไปฝั่งนี้ใช่ไหม
ข้าตอบแน่ตอบจังคือสองผู้ ข้าตอบว่าอันนี้เป็นน้ำแข็งเมืองไทยแหละมันมันเตอยู่ในทนนานกว่าบ่ว่าเขาหรือในคามโคมาซื้อกิน
ใจกะกะเต็งกะเต็งคิวเต็กโก
อ๋อ
เต็งคิวเต็กโก
<laughs> thank you
ของยินดีพองเนอร์บ่เมืองเมืองลากับกะดินาลีหลวงในเต่ามาปี
ติดมือก่อนค่ะ เอาลองติดมืออันตั้งของเลย <laughs> เอ้ยน้องจะไปก่อนเขา
อ่า ข้าในข้าต้องไว้ที่ในสีนั่นกำเหลียวอันปีวาทางนั้นครับ
เดี๋ยวก็เพราะว่าพวกอยู่ตรงไตมันเป่ากินไหนขึ้นกับดินเนอร์จอมนาลีปีใจซ้ำเนี่ย
อ๋อ เอ
โอ้ย
อเดี๋ยวเราไปเมืองลาแล้วเราจะต้องประกาศแล้ว
โอ้เสียงอันนั้นได้ห้วยมาเป็นเสียงคาห้อนพุ่นเนี่ยเอาคุณพรห้องพุ่น
ไปตอนนี้ก็ขอบคุณนะคะมาขอบคุณ เป็นเลยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะน่ารักมากเลยเด้อ มาตอนนี้เราก็ได้กาแฟคนละแก้วกำลังจะเดินออกที่สกายวอล์กแม่สายกันว่าไงเอ่ยจะกินของพี่น้องไทยใหญ่ที่นี่ก็ได้นะคะ
ขาวจู
<laughs> ขาวจั๊วเพราะว่าเรามันดำไง เฮ้ยจริงๆแล้วฝั่งนี้ก็คือชมได้นะเราต้องให้เวลาประมาณหนึ่งวัน อ่าตอนนี้ออกกำลังกายเท้า
ในที่มองอยู่อย่างนั้นนะนะ
อ๋อจะไปไหม ไป ก่อนลงก็คือ ก่อนลงก็คือจะมีฝั่งขวานะคะมีมองตรงนี้สามารถลูบแบบว่า เออเออ จะออกเสียงไหมแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือสามารถจุดชมวิวฝั่งไทย ก่อนลงก็ขอเก็บบรรยากาศนิดหน่อย
ผ่านดอกคนผ่านมาย้อนเงินกัน
มันซื้อใจโก้กันเนอะ คราวหน้าชนใจโก้หน่อยสิ แต่ว่าไปเที่ยวด้วยกันสักทริปหนึ่งอย่างเนี้ยสักวัน
ไม่ไรใส่โคกเขา
ใช่ ฝั่งนี้จะชมฝั่งไทยนะ เหนือสุดในสยาม
เออใส่ก็คัดนั่นเหรอ
นี่ไงเมื่อกี้ใครถามหาหัวใจใครหล่นอยู่ตรงนี้
ในโลกในโลก
นี่ไง
เจอแล้วไงเจอแล้วไงดวงหัวใจอ่ะ
วัดพระธาตุดอยวาว ถ่ายรูปตรงนี้เป็นเศรษฐีทุกคน อ้าว เอาเลย อยู่ตรงนี้เลย one two three one two three เป็นเศรษฐีแล้ว เย่งั้นไปเลี้ยงข้าวหนูด้วย
อ่าโอเคได้เลย
<laughs> เย่ เออทีนี้เขาไปถ่ายกันเยอะๆแล้วนะ อันนี้ไหมคะ
เอออันนี้มีฮอบ
มันถึงมันถึงมีเป็น
ไปกับฮอบที่ต้นไม้เมืองเขาเอาหลายๆวันมา
ต้นไม้ไหมหมักย่างเนาะ
พวกกับแถวตีเจ้งตุงเขาตีป้าแหละแหล่ที่สามวันก็หมด
ฮัลโหล
มีแหล่เจ้งตุงในเนาะ
เออ ไป อันนี้ต้นไม้ถ้าจะเป็นของปลอมเนาะ ถ้าของแท้ก็ต้องรดน้ำกันทุกวัน อ่ะ เราเดินลงตรงนี้ก็ได้ เออ
ลงเลย
ทำบุญที่นี่ อันนี้ลงได้กับเจ้า อ๋อ ตรงนี้
นี่เป็นสุขา
อ๋อ นี่บันไดห้องน้ำ อ๋อ นี่ไปไม่ได้ อ๋อ นี่นี่ไงไทยเลส ทำไมฉันไม่อ่านเนี่ย ตรงนี้มันจะมีเป็นเหมือนร้านอาหาร เอารู้สึกว่าเหมือนจีนจีนอะ
อันนี้น่าจะใหญ่หรือตีวันเมาแล้ว
ใหญ่เหรอ
ดูไป
ดูอะไร
เออ
ไป โอ้โห ที่พระธาตุดอยวอนนี่ก็คือตกแต่งไว้ได้สวยมากนะ ชอบไอ้ที่มันเป็นเก้าอี้ไม้ไผ่แล้วก็ดีมากอะ เอาวางไว้แบบนี้เลย จุดชมวิวอำเภอแม่สาย ร้านอาหารเลี้ยวซ้ายนะคะ
ไหนไปไหนแล้วก้นผ่านหรือก้นผ่านมาย้อนเงินกันเนี่ย
เพื่อนใช่ไหม มีไหนล่ะ โอเค ขอ อู้อู้อู้เหยียบเท้าฉัน ไป
เออจะ
ถ้าลงนี่คือจะไวมากเลยนะทุกคน คือวันนี้นะคะ เป็นวันที่น้องแป้งก็ข้ามมาฝั่งแม่สายอีกหนึ่งวัน แล้วก็มากับพี่ๆเขา แล้วก็เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ครั้งหนึ่ง ห้าสิบบาทต้องลงให้ เอ้ยไม่ใช่ ต้องขึ้นให้คุ้มนะคะ สกายวอล์กกระจกนั่นน่ะเนาะ เออ ต้องกล้า เหมือนครั้งนี้เหมือนได้มาทดสอบความกล้าของตัวเองว่า เออ เดินได้แล้วนะ อย่างเงี้ย ในชีวิตของน้องแป้งเพิ่งจะเป็น เอ่อ รอบที่สองเนาะ ครั้งแรกที่น้องแป้งไปก็ที่ไปที่
สามหก สามเจ็ด
ไอ้ตรงที่ เอ่อ เชียงแสนเนาะ อุ้ย ตอนนี้ก็คือตรงนี้เปิดใหม่เราก็ต้องมาค่ะ เพราะว่าติดบ้านเรานั่นเองนะคะ ก็หากใครชอบ เอ่อ เวลาน้องแป้งเที่ยวกับเพื่อนๆอย่างนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่วันนี้ ได้ คนหนึ่งไม่รู้ใครนะคะ ก็คือเซอร์ไพรส์มาก ก็คือเลี้ยงกาแฟกับเพื่อนๆน้องแป้งนะคะ ดีใจมากขอขอบคุณบนหน้าจอนี้มากๆเลยนะคะ หากได้ เจอคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังแบบนับขั้นบันไดนี้ลงอยู่นะคะ เพราะว่ามันชันมาก บอกเลยว่ามันชันและสูง อะไรอะสูงกว่าดอยสุเทพอีกนะคะดอยสุเทพมันไม่ได้ชันขนาดนี้ไง เวลาขึ้นนี่หอบเป็นแบบ แห้วๆเลย หอบเป็นแมวเลยค่ะ แต่พอลงนี่คือแบบสบายเลย อ้าวไวกว่าเลยที่พอลงนี่ตอนขึ้นนี่อยู่ที่หลังเลยนะ
นับดูว่ามันมี เท่าไหร่ มันมีหลายสิบ
อ่ะ นับเอาวะ
นับที่นี่หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยแล้วนะ โอเค น่าจะประมาณสองร้อยกว่าเนาะ
เออหนึ่งร้อยก็ได้สองมันตรงสะอันด้วยมั้ย
ยังไม่ได้นับเลย โอเคเดี๋ยว เราจะไปไหนกันต่อต้องรอติดตามชม อี พี หน้าแล้วเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าจะไปยังไงกันที่เราข้ามมาเนี่ยก็คือ เดินมาเอานะจากหน้าด่านแม่สาย เว้ย เดินนี่สบายเลยดูพี่นันนับไปคนเดียว ถือชาคนละแก้ว เวลาเราเดินลงนะคะก็จะมีสินค้าขายอยู่สองข้างทาง นู่นเลย เขานับกันอยู่ เราอย่าไปขัดจังหวะเขานะ เดี๋ยวตึ้งสะดุดทีแหละ คอยดู เออ ไปยุ่งกับสมาธิของเขาเราอันนี้กันนะ
เก้าสิบเก้า
เอาเหรอ
สองร้อย
สองร้อยเต็ม
ฮะ สองร้อยเจ็ดน้องลงไปหรือว่าถึงตรงนี้อ่ะ
อ้าว
เหรอ
งั้นก็นับอีก
แล้วมัน
เกินแล้วพี่หนานนู่นเขาต้องไปถึงข้างล่างนู่น สองร้อยเจ็ดที่นั่นนะ ก็แปดเก้าสิบแล้วสามร้อยแล้วน่ะ
ร้อยเก้าสิบเก้าสองร้อย
เฮ้ยก็สิบเก้าที่นี่เหรอ
ใครถูกใครถูกไปทางอันนี้กันไปซื้อลอตเตอรี่กัน
ให้เราไม่อ่านมาก็อีกที
ร้อยสิบเก้า
สองร้อยเจ็ดขั้น
สองร้อยเจ็ด
สองร้อยเจ็ดแสดงว่าผิด
สองร้อย
นับได้เท่าไหร่
ร้อยสองร้อยไปเก้า
สองร้อย
สองร้อยสองร้อยไปเก้าไปกับว่าปะ
ไม่น่าสองร้อยสิ
เจ็ดสิบด้วยว่ะอันนี้น่าจะเห็นใหม่ด้วยว่ะ
สองร้อย อันนี้อะไรที่พ่ออะไรสองร้อยเก้าอันเขาสามารถเปิดมีสองร้อยเจ็ดเอง
ใช่งั้นก็แสดงว่า
อ่า
อันนี้น่าจะทำใหม่
ปีนับไหม
อ่า
No
อันใจ
I am no
ตั้งกันนี่เลยอ่ะ
นับนับมานับมาเกือบลืมตั้งตั้ง
ไป
อืม
เราเกือบ
อันเปิดมาให้ให้เจ็บไว้นะ
อย่าพูดด้วยกัน
คือมันมีสองร้อยเจ็ดนะคะทุกคนก็คืออาจจะมีเป็นลืมบ้าง
ใช่แต่ข้อมูลข้อมูลจากจริงๆแล้วบอกว่าสองร้อยเจ็ดขั้น
งงบ้างสลับบ้างเงี้ย ใช
ในเอ่อไอที่ทำมาเนี้ยทำใหม่หรือไม่แน่ใจ
่ ซื้อตั๋วรถเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ ขึ้นลงสามสิบบาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาเลยจ้า นี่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  ไป ใครจะซื้ออะไรไม่อยากหิ้วแล้วนะ เราจะไปต่อแล้ว
สามสิบบาท ขึ้นสิบห้าบาท
เออ
ลงสิบห้าบาท
นี่ยายที่เป็น เอฟ ซี ร้านนี้เลย ร้านแรกเลย สองข้างทาง
ได้ครับเมื่อครับ
เต็มไปด้วย ว่ากันค่ะ โอ้ยายน่ารัก จริงๆแล้วไม่ต้องนั่งรถก็แบบเดินชิวๆได้อยู่นะ นะคะนิดเดียว จากตรงด่านนะคะ โอ้โห คนฝั่งเราก็มาเที่ยวสบายนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี หน้ากันดีกว่าครับ สวัสดีค่ะ ดูดิ ของ มาเดินมากๆ แม่สาย
คิวอ่ะมันตามคิวอ่ะ